เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิสเตอร์พีนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมหมากลายพันธุ์ นะฮะก็คือผมจะมาพูดเรื่องนี้แหละพูดเรื่องหมากลายพันธุ์ ก็คือเกมหมากลายพันธุ์นี้ผมจะเลิก cast แล้วนะฮะก็คือมีถึง part ที่2แค่นั้น เหตุผลที่ผมเลิก cast เกมหมากลายพันธุ์แล้วผมจะไป cast เกมอื่นก็เพราะว่าเกมหมากลายพันธุ์เนี่ย เกมรู้สึกว่ามันจะไม่อยากจะว่าเกมเขาเนาะก็คือแบบไม่อยาก cast ละอ่ะ ก็คือมันมีหลายปัญหามันแบบ มันอาจจะเกี่ยวกับโปรแกรมอัดของผมมั่งก็ได้นะฮะแบบอัดไปแล้วคลิปหายงี้หรือว่าไง แบบเราเล่นไป แล้วตัวมันมาเริ่มใหม่ไงเงี้ยผมก็ขี้เกียจนะฮะผมก็จะไปเล่นไป cast เกมอื่นแบบเกมไปเล่นกับน้องผมเล่นกับเพื่อนผมนะฮะบางทีหรือ อาจจะเล่นเกมคนเดียวก็ได้แบบเล่นเกมอื่นนะฮะก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มาอะไรมากมายก็แค่มาบ่นให้ฟังนะฮะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมอาจจะลงให้ตอนประมาณมืดๆนะฮะก็คือผมอาจจะเล่นกับน้องผมก็ได้นะฮะ ที่อาจจะเล่นก็เป็นแบบพวกเกมออนไลน์นะฮะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็บอกว่าเกมหมากลายพันธุ์ก็ท่านผู้ชมที่คอยติดตามก็จะไม่ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะก็เพราะว่า มันมีปัญหาเยอะแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืม กดไลค์หรือกด Subscribe ให้ช่อง Mr. P ด้วยนะฮะแบบที่ท่านกำลัง อ่านอยู่ข้างหน้านี้เองก็เขียนว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ นั่นแหละฮะก็อย่าลืมทำตามกันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ